นี่กลับบ้านกันเถอะ
หุ่นก็เฮียนะอุ้ยอันนี้อะไรอุ้ยพี่นี่ชัดมาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข่มข่มขืนเหรอ
ว่าใครจะมา
ทำอะไรอ่ะทำไมเหมือนผู้หญิงนอนลงไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยละ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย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 
ทำไมต้องแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย
มือมืออ่ะอย่าเดี๋ยวกูถือเองมันไม่เห็น มืออะไรอ่ะ
มึงลงไปดูไหมอ่ะ มึงเราต้องลงไป
แล้วทำไมรปภอยู่ไหนอ่ะ มึงมึงเดี๋ยวกูถือกล้องซูมไว้ดูกู
มึงเขาลองเขาลองช่วยด้วยนะปะ มึง
รปภรปภ วิ่งหน่อย มึงเราลงไปช่วยเขากัน
โอเคแอมทำอย่างนี้ถูกไหม โอเค ถ้าแอมจะแยกก็คือแยก
ไม่เมากันทั้งคู่แยกกันก่อนเถอะ
คือตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้ว
ไม่แต่เมื่อกี้ตอนนี้ก็ขาดสติทั้งคู่ใช้ความรุนแรงนะ
อย่า
อย่าอย่าเหมือนกันแต่คิดว่าเป็นแฟนแล้วจะทำไม่ได้หรอ
ทำไม
เออเขาผู้หญิงเขาเป็นแฟนเธอ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยทำอย่าทำพี่เขา
มาดิ
ผมบอกให้เงียบนะผมบอกให้เงียบนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นลากนะ
กูบอกเลยมึงทำร้ายผู้หญิงแล้วมึงคิดว่าอะไร
อันนี้ผมไม่ทำก่อนนะ
อ่าพี่
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้กูเห็นมึงลากผู้หญิง
มึงลากไปเลย
กูถ่ายคลิปไว้หมดแล้วตาน
อย่า ไม่เอาไม่เอามันจบเนี่ยเนี่ย
พี่มา
พี่สงบสงบสติอารมณ์นะ
ไม่พี่มา เมื่อกี้ใครง้าง
อ้าว
มา มาดิ
บอกให้
ก็เมื่อกี้
มา
อารมณ์
เฮ้ย
บอกให้ สงบ
But you hurt woman first.
คุณบุกรุกที่นะคุณไม่ได้อยู่ที่นี่นะ
พี่มา
ผมบอกให้พี่สงบสติ
เมื่อกี้คุณลากผู้หญิงเรามีหลักฐานนะคะ
แล้วคุณง้างใส่ผมทำไม คุณง้างใส่ผมทำไม
พี่ฟังนะฟัง
คุณง้างใส่ผมทำไม
ถ่ายคลิปว่าอยู่เมื่อกี้ลากไปกับพื้นนะไม่งั้นจะลงมาเหรอฮะไม่ได้ไม่ต้องมากลัวว่าติดว่าเป็นผู้หญิงนะเพราะมึงก็ทำผู้หญิงไปตั้งแต่แรก เออ เอาดีๆไปกลับบ้านเถอะแล้วอย่าเก๋า ชีวิตอ่ะพรุ่งนี้ตื่นมาจะอาย
ไม่อายมาเลย กูไม่ได้ไปแตะตัวมึง
นี่คือสามสิบนี่คือสามสิบแล้วตัวแล้ว
กูไม่ได้ไปแตะตัวมึง ถูกไหม อืม
อย่างเงี้ยก็หมิ่นประมาทซึ่งหน้าเหมือนกัน
มึงแตะตัวกูเปล่า มึงเตะกูเปล่า
ตามสิทธิพื้นฐานแล้วช่วยเหลือคนที่โดนทำร้ายได้จ้ะ
ไม่ตามสิทธิพื้นฐานไม่มีสิทธิ์ครับตามสิทธิพื้นฐานทางกฎหมายแล้วไม่มีสิทธิ์มัน
โอ้โหเก่งด้วย
เออไม่มีสิทธิ์ทำร้ายด้วยความรุนแรง
ตามสิทธิพื้นฐานก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้หญิงก่อนนะคะ
อ่าแต่กูไม่ทำมันทำไมผมไม่ทำเขาผมไม่แตะตัวเขา
แต่คุณ แล้วแฟน แล้วแล้วที่คุณทำแฟนคุณนะคะ
อ้าวก็ไปให้แฟนผมแจ้งความแต่ผมไม่ทำเขา เอาผมพูดถูกไหม
งั้นแจ้งความได้เพราะตอนนี้บุกรุกยามวิกาลพี่ได้โทรให้หรือยังคะ
บุกรุกอะไรครับ ผมเป็นแฟนของเขาผมอยู่ที่
คุณไม่ได้พักที่อาศัยนี้
ผมพักที่นี่มาตั้งแต่เดือนแรกที่เขาเช่าอย่าเถียงไม่รู้อย่าพูดเยอะ
คุณมีชื่ออยู่ในนี้หรือเปล่า
แต่เขายินยอมที่จะให้พักที่นี่นะตั้งแต่วันแรกทางกฎหมายคือการยินยอมคุณไปอ้างทางกฎหมายได้
คุณมีชื่ออยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยอย่างนี้คุณเก่งฉลาดทางกฎหมายอีกแล้วอะ
อืม
เถียงแบบข้างๆกูอะเถียงแบบนี้
ก็ไปลอง
ตอนดีเทดิ
ไปสอนอด้วยกันนะ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะไป
เอ้ยทำไมต้องไปอะทำไมคุณต้องไปกับมึงอะ
เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกไปดิทำไมอ่ะ
อย่าเรียกตำรวจมาแล้วไม่ต้องไป
อ่ะงั้นเรียกมาเรียกมาดิเมื่อกี้พูดทั้งหมดเลยทั้งไปสอนอเรียกหมดเรียกมา
เออ นั่นใช่ปะ
เรียกมาเรียกมาเลย เรียกมาไปเรียกมา เมื่อกี้พูดเองไปเรียกมา
ใช่ตำรวจไหมนะอันนั้นใช่ตำรวจไหม เก่งอย่าเก่ง
ไม่ได้เก่งไปเรียกมา กูเห็นมึงท้าหลายอย่างเหลือเกิน
ตัวมึงกลิ่นเหล้า หึงเลยมึงเปรี้ยวมาก
แล้วทำไมอ่ะมีปัญหาอะไรเปล่ากูไปมองแล้วขับเหรอ
มาอาละวาดในพื้นที่ของกูไงพื้นที่พักอาศัยกูใช่ไง
เออพื้นที่ของมึง มึงมันชื่อเจ้าของ
กูเป็นผู้พักอาศัยก็คือเจ้าของเจ้าของว่า
ผู้พักอาศัยไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของเจ้าของร่วมไม่ใช่เจ้าของ
โอ๊ย
โอ้ยอะไร
น่ารำคาญ
ห้ามการอะไร
ออกไป
ออกไปอะไรมาสิเอาตบอีกดิ
ออกไปเดี๋ยวนี้
เอาให้สิทำไม
อุ้ยมึงโตมาจากอะไรอ่ะ
ปาก
ทำไม
แย่มากอ่ะ mindset แย่มากอ่ะ
อืม อืม มีอะไรเปล่า
เฮ้ยดูดิโคตรตลกอ่ะตลกมากจริงเก๋า ไม่ได้ถูกบ
สุด สุดปังปรีเย่
ปังปัง พี่แจ้งหรือยังคะ
แจ้งมาแจ้งมาพี่แจ้งมา ผมผมขอฟังอ่ะให้เธอลองตัดสินใจ
ไม่คือหนูไปเที่ยวกัน
ไม่ต้องปิด
อืม
แล้วคราวเนี้ยก็มีพี่ที่เขาเป็นเกย์ซึ่งหนูไม่รู้จัก แล้วเขาก็พูดถึงหนูในทางที่ไม่ดีว่าเขาว่าชอบแฟนหนู แล้วหนูก็พูดจาที่ไม่พอใจเขา แล้วคราวเนี้ยหนูก็บอกว่าเนี่ยไม่พอใจนะที่มีคนมาพูดอย่างเงี้ยแล้วไม่ respect หนู ซึ่งหนูไม่โอเค แล้วหนูก็พูดอย่างเงี้ยตลอดทางทางรถ
แล้วจะ
อัน
แล้ว
หนูว่าไป
นี้คือ ทำไมถึงทำให้เขาโมโห
เรา เออเราจะเราจะคุยกันได้ไหมเนี่ยจะตกลงกันได้ไหม
ได้ไม่คือหนูพยายามเล่าให้พี่ฟังก่อนว่าพี่มองว่ามันเป็นยังไง แล้วคราวนี้หนูรู้แล้วว่าเขาเริ่มโมโหแล้ว หรือว่าเขาไม่โอเค ว่าเขาจะมายัดเยียดอะไรเขาไม่ได้มองเขาไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมอยู่ต้องมายัดเยียดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่จุดเริ่มต้นอันนั้นอะช่างมันก่อนเออเอามาเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ซึ่งหนูอะหนูต้องยอมรับนะคะ ว่าหนูอะเมา
พี่อยากเพิ่งเสือกได้ไหมให้เขาเล่า
ก่อน ใจเย็นก่อนอันนั้นอะให้กับ
เออให้เขาเล่าได้ไหมพี่เป็นคนนอกที่เฮี้ยเลย
หลายรอบแล้วนะ
ทำไมมาเดินมา
ไม่ไม่ใจเย็นพี่ฟัง
พี่
แต่หนูแจ้ง
ก่อน
ผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งนะเขาทำร้ายร่างกายผมขอกล้องวงจรปิดคนร่างคอน
ความ
พี่ฟังพี่ฟังก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดดูผมขอแจ้งความ
มันเกี่ยวกับหนูเกี่ยวกับหนูโอเค
เราพาเรา
เออจบ
มันก็คือว่าเขาไม่พอใจแล้วคราวนี้พอหนูบอกว่าหนูขอโทษบนรถหรืออะไรเขาก็เลย
พาเพื่อนไปสอนอก่อนไป ไป พาเพื่อนไปสอนอไปหนูไปสอนอก่อนไป
เขาก็ลากหัวหนูลงจากรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำร้ายร่างกายนั่นแหละค่ะง่าย
มีรถป่ะ
ไม่มีค่ะ
ๆไม่ค่ะไม่แต่ว่ามีคนขับรถแล้วคนขับรถก็กลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ผมผมไม่แตะนะตรงเนี้ยพี่ตำรวจยืนอยู่แต่เหตุการณ์มันเป็นสิ่งที่ต้องพูดคุย
ไม่แจ้ง อันนี้ทำร้ายร่างกายนี่ยอมรับผิดอันนี้แจ้งได้
แป๊บนึง
อ่ะแต่ว่าเขาก็ทำร้ายกันกลับเพราะว่าเขามาช่วยหนู
พี่ผมพูดกับพี่ตรงๆตอนนี้พี่เสือกเออ
ไปเราคุยกันสอนอก่อนเรามีรถไหม
ไม่แต่ว่าพี่คนนี้เขาเป็นพี่หนู
ผม
อืมเป็นพี่
ค่ะ
ไปก่อนนะ
ที่รู้จักกันแล้วเคยจ้างงานกัน
แป๊บนึงพี่ อ่ะสรุปแล้วคือ
ก็ต้องจะไปสอนอกันใช่ไหมหรือจะคุยกัน
ใช่ค่ะ
อ่ะแอปว่าไงเอาพูดเลยจะได้รู้
พี่แยกไปกับคนนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่มา
หนูหนูว่าไง
ไม่แต่หนูไม่ไปด้วย คือถ้าพี่จะไปสอนอพี่ก็เอาเขาไป คือหนูไม่ไม่ไม่เอาอะไรแล้ว คือหนูไม่ยุ่ง ถ้าหนูจะไปแจ้งความหรืออะไรหนูจะไปวันอื่น วันที่หนูสะดวกแล้วก็
พี่ผมไม่ทำผมไม่ทำผมไม่ทำ
ไปพาเพื่อนไปสอนอไป
เออมามา
ไปพาเพื่อนไปสอนอไปไป
ไม่มึงเลือกเองแอม มา มา
อย่ามายุ่งอย่ามาเข้าใกล้ด้วย
กูไม่ได้แตะตัวมึงก่อนมึงเลือกเองแอมมา
ฟังดิ
มาดิ
ฟังดิ
ไอ้นี่พูดไม่ดีๆแล้วนะ
กลับไปโรงพักเลยคุยไม่รู้เรื่อง
แยกกันแยกแยก
ฮะ
เอาแล้วที่ตอนมึงทำกูอ่ะมึงแยกกูเปล่า
เราเราฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอาแล้ว
ฟังรู้เรื่องไหม
เอาทำไมอ่ะ
บอกให้แยกกันออกไปงานก่อน
ทำไม
ไปสอนอไปพูดไป
ฝากแป๊บนึงเดี๋ยวว่าหนูขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วหนู
มาดิ
ได้
ทำไม มาดิสัตว์มา
เป็นไรเนี่ย เป็นไรเนี่ยฮะ
ทำไม เมาเมาแล้วเนี่ย มาเปล่า
เป็นไรเป็นไรเอาเอาเป็นไรเป็นไร
มาเปล่า เอามาได้นะตำรวจอ่ะกูไม่ทำอะไรมึงก่อนนะ
เป็นไร รู้ไปพักไป
มาดิ
พอจะไปโรงพักมันก็วิ่งมาอย่างนี้ไง
ไม่ปากดีก่อน
ก็เจอกันในโรงพักว่ากูเก่ง ต่อให้ผู้หญิงเขายอมไงก็ไม่ยอมอ่ะ
กรณีเคนลีที่ไปผลักอกเขาแล้วก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมาเนี่ยนะครับอันเนี้ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องของทำร้ายร่างกายอยู่แล้วผลักเนี่ยผลักอกผมอย่างเงี้ยไปผลักอกผมหรือไปผลักอกคนอื่นเนี่ยมีความผิดสามเก้าหนึ่งทำร้ายร่างกายแต่ไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคือเป็นความผิดลหุโทษทีนี้การที่ไปเตะเขาเนี่ยอืมอันนี้โดยส่วนตัวนะผมดูแล้วน่าจะเป็นการบันดาลโทสะผิดทั้งคู่ทางฝั่งเราก็ผิดฝั่งเขาก็ผิดเพราะงั้นเวลาเจอเหตุแบบนี้อย่าพยายามไปโต้เถียงกันหรือว่าไปลงไม้ลงมือกันนี่คำแนะนำที่หนึ่งอย่างต่อมาเมื่อเจอแฟนหรือเจอคนอื่นที่เป็นคู่รักกันไปทำแบบนี้เราควรทำไงถ้าไปช่วยจะเสียหมาไหมบางครั้งนะครับสังคมไทยอาจจะต้องการคนที่เสียหมามากกว่าคนที่ไม่เสียหมาก็ได้คือเห็นคนถูกตบถูกกระทืบมันก็ต้องเข้าไปช่วยหรือเปล่าวะถ้าเขาตายต่อหน้าเราหรือเขาพิการต่อหน้าเราเราอาจรู้สึกผิดได้นอกจากนี้นะครับกฎหมายเองยังบอกว่าการเข้าไปช่วยแม้ว่าจะต้องฝ่าดงตีนเข้าไปหรือต้องไปต่อสู้ไปต่อยกับคนอื่นเพื่อให้เขาเนี่ยไม่ตายเนี่ยกฎหมายก็บอกอ้างเหตุป้องกันตัวได้เหมือนกันไม่ต้องรับโทษนะครับแต่ต้องระวังการช่วยต้องดูด้วยนะว่าเขามีอาวุธหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยแหละจะกลายเป็นศพซะเองอย่างสุดท้ายที่คนถามมาเยอะแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมาย พี ดี พี เอ หรือเปล่าอย่างแรกเลยนะมาทำความเข้าใจก่อนพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมาตราหกเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยหมายถึงข้อมูลซึ่งสามารถทำให้ระบุตัวตนบุคคลนั้นได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมนั่นแปลว่าภาพถ่ายวิดีโอที่ถ่ายภาพคนอื่นก็ถือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแต่แต่ในมาตราสี่เขาบอกว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้มิให้ใช้บังคับในกรณีดังต่อไปนี้อนุที่หนึ่งการใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตนการเก็บรวบรวมการเผยแพร่เพื่อประโยชน์ส่วนตนทำไมถึงเป็นประโยชน์ส่วนตนมันเกิดเรื่องขึ้นคุณมีสิทธิ์ถ่ายเพราะมันมีคดีความแน่นอนคุณต้องถ่ายเป็นหลักฐานเพื่อประโยชน์ของคุณเองส่วนที่คุณเอาไปโพสต์ถ้ามีเนื้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาก็ต้องรับโทษพรบคอมพิวเตอร์หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแยกกันไปแต่ไม่ผิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเพราะถ่ายเพื่อประโยชน์ส่วนตนไม่ได้ใช้บังคับกับกฎหมายฉบับนี้ไม่งงนะคือถ้าเป็นกรณีที่เอาไปใช้เพื่องานของตัวเองหรือสิ่งที่ตัวเองเกี่ยวข้องอย่างเช่นเพื่อนเนี่ยไปช่วยคนอื่นแล้วก็มีการปะทะการต่อยกันแบบนี้เนี่ยแล้วเราไปถ่ายแล้วเราไปโพสต์กฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ให้ใช้บังคับเลยกับกรณีแบบนี้ใช้กฎหมายตัวอื่นก็คือหมิ่นประมาทละเมิดเรียกค่าเสียหายกันไปครับถามว่าที่ไปแจ้งความกันมาเนี่ยที่บอกจะไปแจ้งความให้ลบคลิปหรืออะไรเนี่ยไปแจ้งเรื่องหมิ่นประมาทได้แต่ไปแจ้งเรื่องกฎหมายพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้เพราะกฎหมายไม่ให้ใช้บังคับเพราะคนถ่ายและคนเผยแพร่เขาใช้เพื่อส่วนตนของเขาเนื่องจากเขามีคดีความกับคุณนั่นแหละที่ไปเตะกันนะ